สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกผลงานล่าสุดของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับเอ่อโดยเฉพาะหลังจากที่เพิ่งชนะไต้หวันมา สอง นัดรวดเลยในศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือก
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะกำลังเป็นที่พูดถึงกันเลย
ครับ ข้อมูลที่เรามีตอนนี้ก็คือผลการแข่งแล้วก็ตัวเลขคะแนนฟีฟ่าที่อัปเดตล่าสุดเอ่อเราจะมาดูกันว่าสถานการณ์ของช้างศึกตอนนี้เป็นยังไงชัยชนะครั้งนี้มันบอกอะไรเราบ้าง เริ่มจากผลในสนามก่อนเลยนะครับ ทีมไทยนี่เก็บ หก แต้มเต็มจากไต้หวันเลย นัดแรกในบ้านเราชนะไป สองศูนย์
ค่ะ แล้วนัดที่สองนี่ไปเยือน
ใช่ครับ บุกไปถล่มเลย หกหนึ่ง โห ถือว่าฟอร์มดุดันมากครับ
ใช่ค่ะ การได้ หก คะแนนเต็มเนี่ย คือมันทำให้ตอนนี้เรามี เก้า คะแนนแล้วค่ะ ขยับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงกลุ่ม ดี
เก้า แต้มเท่ากับเติร์กเมนิสถานเลยสิครับ
เท่ากันเลยค่ะ แต่ว่าเอ่อผลการเจอกันหรือ head to head เนี่ย เรายังเป็นรองเขาอยู่ ก็เลยอยู่อันดับ สอง ไปก่อน
อ๋อ เข้าใจครับ คือ เก้า แต้มนี่สำคัญกับสถานการณ์ในกลุ่มมาก แต่เหมือนว่าเอ่อมันมีผลมากกว่านั้นด้วยใช่ไหมครับ เรื่องคะแนนฟีฟ่า
แน่นอนค่ะ
เห็นว่าบวกเพิ่มมาพอสมควรเลย
ถูกต้องค่ะ สอง นัดนี้ทำให้เราได้คะแนนฟีฟ่าสะสมเพิ่มมาถึง plus สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด คะแนนเลยนะคะ
โห plus สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด
ค่ะ ซึ่งคะแนนพวกนี้ก็จะคำนวณจากหลายอย่างค่ะ ทั้งความสำคัญของแมตช์แล้วก็เอ่อความแข็งแกร่งของคู่แข่งด้วย การได้มาเยอะขนาดนี้ก็ถือว่ามีนัยยะสำคัญมากค่ะ
แล้ว plus สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด คะแนนเนี่ย มันส่งผลต่ออันดับโลกของเรามากน้อยแค่ไหนครับ
ส่งผลค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ จากข้อมูลล่าสุดเอ่อที่ยังไม่เป็นทางการนะคะ อันดับโลกเราขยับจากร้อยหนึ่งขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบห้า ของโลกแล้วค่ะ
เก้าสิบห้า
ค่ะ
กลับเข้าท็อปร้อยได้แล้ว
ใช่ค่ะ มีคะแนนรวมตอนนี้ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้าจุดสามเจ็ด คะแนน การกลับเข้ามาอยู่ในกลุ่มร้อยอันดับแรกได้นี่ถือเป็นเรื่องที่ดีมากค่ะ
อันดับ เก้าสิบห้า นี่น่าสนใจมากนะครับ เพราะถ้าผมจำไม่ผิดหรือถ้าดูข้อมูลย้อนไปเนี่ย นี่คืออันดับที่ดีที่สุดของเราในรอบเอ่อกี่ปีนะ สิบเจ็ด ปีเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะ สิบเจ็ด ปีเลยค่ะ
มันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ การที่เรากลับมาถึงจุดนี้ได้
ก็เป็นการยืนยันสถานะที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ อันดับ เก้าสิบห้า นี่ไม่ใช่แค่ดีที่สุดในรอบเกือบ สอง ทศวรรษนะคะ แต่มันยังทำให้เราเนี่ยครองตำแหน่งเบอร์หนึ่งของอาเซียนต่อไปอย่างเหนียวแน่นเลย
ครับ เราเป็นเบอร์หนึ่งมาตั้งแต่กุมภาสองพันยี่สิบสี่ แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังขยับขึ้นเป็นอันดับ สิบห้า ของเอเชียด้วย อันนี้ต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการจากฟีฟ่าอีกทีช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ
ครับผม
การมีอันดับที่ดีขึ้นแบบนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขสวยๆนะคะ แต่มันส่งผลต่อขวัญกำลังใจทั้งนักเตะเองทั้งแฟนบอลด้วย
แน่นอนครับ
แล้วก็อาจจะมีผลต่อการจัดอันดับทีมวางในทัวร์นาเมนต์สำคัญๆต่อไปด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปภาพรวมได้ไหมครับว่าชัยชนะ สอง นัดติดบวกกับการไต่อันดับครั้งนี้ มันเป็นสัญญาณบวกที่ชัดเจนมากๆของพัฒนาการทีมชาติไทยในช่วงนี้เลย
ใช่ค่ะ มันเป็นภาพสะท้อนที่จับต้องได้จากผลงานในสนามเลย แล้วก็ แน่นอนว่ามันก็สร้างความคาดหวังให้เราอยากเห็นการรักษามาตรฐานนี้ไว้
ครับ แล้วก็ต่อยอดไปอีก
ใช่ค่ะ ซึ่งโปรแกรมถัดไปก็สำคัญไม่แพ้กันเลย คือเราต้องไปเยือนศรีลังกาในศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกนี่แหละค่ะ วันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนี้
ต้องตามเชียร์กันต่อครับ สรุปสั้นๆ จากข้อมูลตรงหน้าเราวันนี้นะครับ ก็คือทีมไทยเก็บชัยชนะสำคัญ สอง นัดเหนือไต้หวัน ส่งผลให้คะแนนฟีฟ่าเพิ่มขึ้น อันดับโลกก็ขยับขึ้นมาอยู่ที่ เก้าสิบห้า อย่างไม่เป็นทางการ
ค่ะ ดีที่สุดในรอบ สิบเจ็ด ปี
ใช่ครับ พร้อมรักษาตำแหน่งผู้นำอาเซียนไว้ได้ด้วย
ซึ่งตรงนี้ก็น่าจะชวนให้เรามองไปข้างหน้าต่อนะคะว่า นอกเหนือจากฟอร์มในสนามที่กำลังดีขึ้นแล้วเนี่ย ปัจจัยอื่น ๆ ล่ะ
ครับ ปัจจัยอื่น
ค่ะ เช่น การพัฒนาเยาวชนอย่างต่อเนื่อง โครงสร้างพื้นฐาน หรือว่าระบบการบริหารจัดการในภาพรวมต่างๆ มีอะไรอีกบ้างที่จำเป็นมาก ๆ ที่จะช่วยให้ทีมชาติไทยเราสามารถรักษามาตรฐานระดับนี้ไว้ได้ แล้วก็พัฒนาให้ก้าวหน้าต่อไปได้อย่างยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาว
น่าคิดต่อเลยครับ
ค่ะ นี่คงเป็นคำถามสำคัญที่เราต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ